เอาอันนี้ล่ะเขาเบาสำนันสากลโนตาเอาลานโนสัตว์ทั้งว่ากันสำนันล่ะก็คันละมาเบานำกันบ้านใหม่นี่นั่นในอายุคนลำไม่ก็เป็นบ้านบอนเดินพร้อมว่าแล้วพร้อมว่าแล้วเสียผ้าอุ่นเดินดงแล้วก็นกก็นางอะไรมาอย่างเดินละเพื่อนละยองคันมามาน้องสาวมอลำมาตามไปมาดันเร็วละเบิงต้นหมากไม้ตามสนยางมา ยางมาเดินซาซาจังหวะยางอวยแขนเดินซานซาเดินซาซาจังหวะยางอวยแขนดีๆแล้วมาแค่นาแหลนนำตามกฎไปสองคนนอน้องสาวมอลำมาตามไปไปสองคนนอน้องสาวมอลำมาเฝ้ายางออกจากขันแล้วมาชมดอกต่างในดาวดันดงว่าละคงก็นงว่าเดิงเลยเดินแล้วว่าละเซินเซินครัวว่าละครัวดูคอยละซอยวอยมาอยู่ในไผ่เกตทีมีนั่นใดละขนุนมากมีอยู่ในอันนี้วังวังเลียบฟังน้ำเลียบฟังน้ำก็ไม่ใหญ่ปกคุมสะทะละมันละก็มาเล่มตาเลยจองสะงอนได้น้องมองดูสัตว์ป่าออกจากคานสะลีกานี่ละแม่นนกเอียงบินเซลเซลตอมนกแขกพร้อมเยียงสู้ขันขันนกแขกพร้อมมาเยียงสู้ค้างขันละคือกันกับชายห่างไกลไล่บ้านโอ้ตะวันภาคบ้านเมืองมาโอ้ตะวันภาคบ้านเมืองมายินเสียงแสกคนผู้ลองส่งกอมไผ่เสียงเล่นไหลกอมไผ่แก้มงวงเชยแล้วยังส่งว่าเสียงอย่างนอพีเสียงนั้นเด้อเสียงไม่ดอกน้องทางไงตอบคำตาบานช้ำตาบานช้ำมาลำเป็นครูพ่อได้คิดฮอดสู่ปะยามใหญ่อย่างเดินอย่างเด้อปะยามใหญ่อย่างเดิน จังน้อยพอกันอยู่สุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ